กราบสบายดีกราบสวัสดีพี่น้องหมู่เพื่อน FC เบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบพ้อกับศูนย์บ่าวดาวคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ว่าศูนย์จะพาทุกคน มาเบิ่งวัดดังของไทยนะพี่น้องเนาะ จะพาทุกคนมาเบิ่งรอบๆวัดแถวกำแพงวัดนั่นเองเนาะตอนนี้บ่าวศูนย์ก็อยู่ที่ ถนนสนามไชยนั่นเองพี่น้องพาทุกคนย่างรอบๆวัดเบิ่งถนนเบิ่งสถานที่ต่างๆแถวนี้เนาะมีแต่ จุดสวยๆงามๆนั่นเองทุกคน มีแต่จุดสวยๆงามๆเนาะถนนเพิ่นก็สวยงามสะอาดดีเนาะ พาทุกคนมาเบิ่งวัดดัง แถวนี้ก็มีแต่วัดใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะวัดใหญ่ๆวัดดังๆนั่นเอง นี่ก็แม่นถนนสนามไชยเนาะพี่น้องเนาะ จะพาทุกคนมาเบิ่ง ความสวยงามเนาะของวัดเนาะ มาเบิ่งมาบุญนำกันพี่น้องมาเบิ่ง เอาศูนย์กะเพิ่งเคยเห็นเนาะ วัดไทยมีแต่วัดใหญ่ๆนี่ พี่น้อง ถนนแถวนี้ก็สวยงามพี่น้อง เพราะว่าถนนแถวนี้ก็ อยู่นี่ก็มีไกลราชวังนั่นเองพี่น้องราชวังของประเทศไทยนั่นเองเนาะ แต่บ่ส่วนก็อาจจะมาถ่ายแค่วิวบรรยากาศรอบๆแถว ถนนสนามไชยเนาะแล้วก็มาเบิ่ง วัดเนาะ เบิ่งความสวยงามของวัด วิวรอบๆแล้วก็บ่ส่วนก็จะบ่เข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ บ่ส่วนจะพาทุกคนเบิ่งรอบๆนั่นเอง เพราะว่าแถวนี้ก็ คนมาเที่ยวหลายเนาะ คนมาเดินมาเที่ยวชม มาถ่ายรูปนั่นเองเพราะว่ามีแต่วิวงามๆพี่น้อง มีแต่วิวงามๆนั่นเอง จะมีถนนหลายสายนั่นเอง หลายสายหลายซอยเนาะ เบิ่งตามที่บ่ศูนย์นี่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียน ข้างหน้าผมก็จะเป็นวัดพระแก้ว วัดพระแก้วมรกตนั่นเองทุกคน นี่เนาะ เราจะเดินไปเรื่อยๆพี่น้องจนฮอดพุ่นเลยวัดพระแก้วพุ่นเลย อยู่รอบๆทางนี้ก็จะมีต้นไม้พี่น้องจะเป็นสวนเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนั่นเอง พี่น้อง ทางนี้เป็นสวนสาธารณะเนาะ บรรยากาศวิวสวยงามขนาดทุกคน งามแฮงเนาะ มีแต่วัดใหญ่ๆ มีแต่วัดใหญ่ๆนั่นเอง แล้วก็จะมีพระราชวังเนาะติดกับนั่น วัดพระแก้วนั่นเองข้างๆกันติดกันกับวัดพระแก้วพระราชวังของประเทศไทย เราก็จะเดินไปเรื่อยๆทุกคนพา ทุกคนชมภาพบรรยากาศเนาะ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของศูนย์บ่าวลาว Channel เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนั่นเอง พี่น้องงามขนาด งามแฮงเนาะ นี่ก็ฮอดพระราชวังเลยพี่น้อง กำแพงของพระราชวังเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแต่กำแพงกับ วัดนั่นพระราชวังเพิ่นก็จะเฮ็ด เชื่อมจอดกันนั่นเองเนาะ สามารถทะลุเข้าไปได้พี่น้อง พระราชวัง พระราชวัง แถวในถนนก็จะงามเป็นพิเศษเนาะ ถนนสะอาด สวยงามดี พี่น้องพระราชวัง พระราชวังพี่น้องพระราชวัง และพังนั้นและถัดไปก็จะเป็นวัดพระแก้วนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ถัดไปก็จะเป็นวัดพระแก้ว เดินไปเรื่อยๆพี่น้องเดินไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่บอสซุนมาโหแล้วว่าเป็นหยัง ทุกคนโหกะ บอกบอสซุนเนาะอันนี้แม่นโหซื่อนั่นเองพี่น้อง ทุกคนโหก็คอมเมนต์มาเลยเนาะบอสซุนมาโห โอ้ตึกน่ะงามไหมนี่ทุกคนตึกนะ เป็นตึกเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนตึกแม่นตึกหยังเนาะแล้วบ่าวซูนจะไปอ่านเบิ่ง กระทรวงกลาโหมโอ้กระทรวงกลาโหมนั่นเองทุกคน ตึกงามขนาดทุกคน ตึกกระทรวงกลาโหมใหญ่ขนาด ใหญ่แท้ โอ้โห ตึกกระทรวงกลาโหมทุกคน เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนกันเนาะ มีปืนใหญ่ มีปืนสมัยก่อนทุกคน โอ้งามไม่ดี ตึกงามขนาดพี่น้อง มีปืนใหญ่ทุกคนปืนใหญ่ ตึกใหญ่แท้ คนละภาคพังก็เลยเนาะกับวัดพระแก้ว ภาคไหนก็จะเป็นวัดพระแก้วนั่นเอง แล้วก็ภาคไหนก็จะเป็น ตึก กระทรวงกลาโหมนั่นเองทุกคนนี่ จะมี รูปในหลวงเนาะ กระทรวงกลาโหม แล้วก็จะมี ได้พี่น้องวัดพระแก้ว วัดดังของประเทศไทยเลย วัดพระแก้ว ข้างหน้าก็จะเป็นสนามหลวงพี่น้องเป็น เลินเป็นลานของสนามหลวงนั่นเองเนาะ สนามหลวง จะเห็นวัดพระแก้วเต็มๆเลยเนาะ นี่ก็จะเป็น สนามหลวงนั่นเอง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวซุน ก็พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆแถวถนนสนามไชยเนาะเบิ่งวัดดังของประเทศไทย และก็เบิ่งรอบๆวัดและก็ สำหรับคลิปนี้บ่าวซุนก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของบ่าวซุนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย